สบายดีพี่น้องเมื่อสุหมูสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่าพี่น้อง พี่น้องนี่น้องใจกะจ้าลงลำมันคือเก่าพี่น้อง EP สองเด้อพี่น้องตะกี้นี่ก็เฮ็ดอยู่พี่น้องมันถึงแล้วเจ็ดวิพี่น้องเจ็ดวิสิบห้านาทีพี่น้องก็เลยปิดยันมันฮอดแปดวิพี่น้องก็เลยลงบ่ได้พี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งลำมันก็บักหลายๆนะพี่น้องเนาะนะอ่ะพี่น้องส่วนในต้อมก็ซ้ำนี้แหละพี่น้องนี่เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแน่กว้างพี่น้องเนาะ
ตอนน้องต่อมกูว่าสิว่าจั่งซั่นน่ะกูลืมนะอย่างนี้ว่าจะให้เบิ่งสวนของน้องต่อมก่อน
ไปพี่น้องไป คนแต่ละไทยนี่พี่น้องก็อารมณ์นี้พี่น้องไป
กูว่าจะมาเฮ็ดจางสวนของน้องต่อมกูสิว่ากูลืมเลยลืมกูนั่งคิดอยู่โอ้
หน้ากไอ้พลพี่น้องไอ้พลคนรอพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่รอมันก็บ่หาย
คนหายก่อน
เออ
เออเพราะว่าซื้อ YouTube กูเป็นไอโฟนก็บ่หายเด้
อืมเพิ่นก็สร้าง
มันก็ต้องซื้อตามซื้อของมันเนาะ
YouTube ได้พี่น้อง YouTube ได้พี่น้อง YouTube YouTube เพิ่นไอ้พลคนผู้ให้
มัน
แม่น
ไอ้ฟูด
เจ็ดบ่แม่นอีกแหละ
ไอ้ฟอนคนรอ
คืออะไร ไอ้พลคนรอ
ช่อง YouTube มัน
ซื้อสองของกูเห็นบ่
เออ
ไอโฟนก็
รอ
คนคนรอชื่อ
คนรอ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ชื่อแบบว่ากูทายแบบว่า
ไอ้พลคนรอได้พี่น้องส่ง YouTube คนไอ้พลคนรอส่องเฟซนะไอ้พลคนผู้ให้ได้พี่น้องทางเฟซนะไพ่แบบไพ่แบบหายเพิ่นน่ะเพิ่นหายคืนมันเป็นคนผู้ให้เด้
ก็บ่แม่นจังซั่น ก็แม่นว่าคนบ่หายจังซั่น
ให้บ่ให้แบบใด
คนบ่หายแบบว่าข่อยมันบ่รอบ่รวยคือเขาก็ทำหน้าหากินแบบนี้แหละคนบ่หาย
โอ้ย อันน้องสนใจบอกอะไรก็บ่ถึกเลยพี่น้องคันบอกบอกเพิ่นเว้าเองนี่ถึกพี่น้อง
ก็จะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องไม่เมื่อยนี่ก็ต้องยิ้มจังหน่อยพี่น้องหัวจังหน่อยหยอกจังหน่อยพี่น้อง
หยอกเพิ่นหยอกเพิ่นเนี้ย
ก็ขอไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เออน้องตอมจับกล้องกะอื้ออื้ออยู่พี่น้องยังหัวอยู่
เอ้ย
ใจเพิ่นแต่ขอเพิ่น
ดักตี
พี่น้องกะคงจะได้ยินแหละน้องตอมหัววันนั้นน่ะ อื้ออื้ออื้ออยู่อันนี้สำหรับสำหรับอาคลิปนี้น้องใจกะเอาลงลำมันซื่อๆพี่น้องเด้อบ่ได้ไปเก็บมันนะใส่ในรถไถพี่น้องเอาลงเมื่อแล้วก็น้องใจก็จะปิดคลิปแล้วพี่น้องกะเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้องเนาะเวียกให้เต็มที่เดี๋ยวก็เมื่อเมื่อซักของซักเครื่องอีกพี่น้องวันจันทร์ก็เข้าโรงเรียนคือเก่าพี่น้อง
แล้วก็ขอหยังว่าหยังกูว่าสิบอกนำนะไม่ก็สนใจวันนี้มึงไม่ขอมึงได้ยินกู นี่เฮ็ดสอใจดอยกันกับน้องสมใจ
แม่นแม่นพี่น้องเฮ็ดกับไอโฟนนี่แหละพี่น้อง กับเพิ่นกะ
เป็นกรรมกรแรงจ้างคือกัน
กรรมกรบ่
อืม
โดยโดยคิดว่าไปซอยซื่อๆอยู่เลย
แม่นเราก็เป็นกรรมกรจ้างเพิ่น
อืมโดยโดย เพิ่นว่าเป็นกรรมกรพี่น้อง
ก็เฮ็ดซอยกัน
เนาะ
ก็จ้างกันน้อง ของของสวนของ
น้องป้อมนี่แหละ
น้องของสวนของน้องต้อมคือเก่า
ไอ้คนเพิ่นจะลายมือเลยพี่น้อง ไปเนี่ย
ไอ้เพิ่นได้ใจเนาะ
<laughs> อะไรใจอีกแล้ว
ท้องช่องเมียเลยเด้
หายใจตัวมีเมียแล้วยังยังคบหาสาวตัวใหม่อยู่เลย
เออ แบบลายจอม
ละใจละจอมอีก
หายตัวเถอะ ไม่หายเท่านั้น เนาะ
โอ้พี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเก็บไปพุ่นพี่น้องเนาะ
ไปปิดคลิปเอา โฆษณาขายคลิปเดี๋ยว
โอ้พี่น้องน้ำใจกะ ขอปิดคลิปเลยเด้อพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจกะจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องปุรินน้องสมใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย